เอาอีหลีต่อ เด้อพี่น้อง เจ้าของให้มัน คนหนุ่ม คนหนุ่มคนหนุ่ม หนุ่มเนี่ยนี่บ่ทันมีครอบครัวบ่ทันมีลูกมีเมียนี่ ผู้บ่าวเหลือหน่อย เกิดมาบ่พอที่ยามเขาดอกนี่พี่น้อง เอฟ ซี จุดนี้อยู่ให้มันถ้าเบิ่งหัวมัน อ่านี่ <coughs> เจ้าของสวนมันเอาลูกพี่เบิ่งกล้องให้จักบาทนะเนี่ย
โอ
โอ้้ เบิ่งกล้องเนี่ยแม่นเอามาเบิ่ง
ที่ข้าวช่องเจ็ดจะนำไปท้ายเอาแต่เพื่อแต่ว่า
เออ เอา มาเบิ่งตัวเนาะ นี่
ที่ข้าวช่องเจ็ดมาเด้อ
อ้าว เอฟ ซี ทั้งหลายหันหน้าทั้งนี้เด้อเด็กเขากล้อง
สี่พันแปด
เออ
ไปเจ้าพันกว่าบาทเจ้าของ
เขากล้องตัว พอดี ดีตอนมีนักข่าวมาเยี่ยมสวนมันไหม บ่มากติอันพูด เออ จ้างเป็นมือจักบาทละพอ
เติมรักมาเรียนตัวดีๆกัน
เอ๊ะ
จะทายแต่ตอนคากองดากและขอคนเปิด
โอ้ท่านี่แหละเขามักกัน
บ่มันฝาแหวนเด้
<laughs> บ่ขี้ไล่เนาะบ่หนาบ่
ฝาแหวนมากระทากองดากเด้
ว่าเจ้าของสวนมันเราเป็นบ่าวนะ อืม
เจ้าหูที่ว่าเขาเป็นเบ้า
เอา
เขาสิปลอดสารยุติ
มันแน่นอนแล้ว เราว่า
เบ้าว่าพอสามเดือนแม่นไหม
แต่จะรอจะบาทที่ทุน
มีแต่มันลงละมัน
จะลง
แต่พญายแหวนกูลงก่อน พูดพญายคมขึ้นกูเนี่ยไปขึ้น
ไอ้กูมันสมัยนี้สำบายบ่ได้ถอนใส่รถใส่เกียงแจ็ครถแทรกเตอร์ อืม เป็นรถแทรกเตอร์ ขนมันขึ้นรถ อืม เดี๋ยวกำลังมาทำข่าวเด้อ
เออพูนผ่าแหลกกองอยู่ทั้งไม่ได้ดีเออนั่นละลูกเอามา
มาเบิ่งพี่น้องกูมัน ถอนมัน เก็บใส่ผ้าเลยอะ อ้าวผู้ที่บ่ทันเคยก็เก็บใส่ผ้าเลยก็ได้ ผ้าเลาะเบิ่งตัวตัวสวน ตัวตัวสวนเบิ่งหน้า
ผู้เจ็บก็เจ็บ
เออผู้เจ็บก็ เบิ่งหน้าสาวเสื้อแดง อืม นั่นสาวเสื้อแดง นั่น
เจ้าแค่ได้ยกอยู่
จักเป็นไดสิยกเออ สองหัวยังเจ้าก็ยกเนาะ
เนี่ยประเด็นมันดกเจ้าคือว่าออกให้มาทายเจ้าคือว่า
นี่เด้อายุเราแขนขวาไปยังใช่อยู่เด้ทั้งใหญ่ทั้งยาวข่อยซุ่มให้มันใหญ่ก็เลยตัว นั่น
ยกนี่สิ
เออ นั่นทั้งใหญ่ทั้งยาวหัวมันปลาแหวน
ทั้งยาวทั้งใหญ่ทั้งยาว
ทั้งใหญ่ทั้งยาวทั้งขาวทั้งแหล่
ทั้งยาว
อืม เดี๋ยวป้าเบิ่งวิธีการเอามันขึ้นรถ ก่อน เดี๋ยวนี้ผมกำลังตัดหัวมันกันอยู่
ตัดหัวมันใส่ผ้าอ้อม
ตัดหัวมันใส่ผ้าอ้อมแหล่ๆนี่ รอสักครู่ เห็นเคียงจักรซุมือใส่เคียงจักร <coughs> ค่าแรง คนงานมือละสามสิบเหรียญยูยูเอส ถ้าเป็นเงินไทยก็ประมาณสามร้อยพี่น้องช่วง
สองร้อย ได้ทั้งตัวกระแลมสามคนจังกล้าว่า เอาว่าเอาอย่างได้หลาย
ว่าเอา
ว่ามันบ่ได้ว่านี่ได้เขาก็ต้นว่าเอาหน่อยทั้งตัว
เออ
ว่าหน่อยก็สิว่าเอาสักหน่อยแต่หน่อย เห็นบ่เขาตัว
อย่างไรว่าไม่นั่น ว่าเป็นสิบเหรียญยูเอสเตียนดอก
โอ้ยกระแลมหน่อยปานนี้ก็พากันไปเฮ็ดก็สิว่าล่ะก็ต้องว่าไว้ละหลายไว้ก่อน
ว่าหลายไปก่อนตัว <laughs> นี่วิธีการ เก็บหัวมัน หัวมันรถใส่ผ้าเลยใส่รถ ยก
ใช่ของนี่ก็ทุกอย่างก็ได้ที่กันดี ก็มันกันกินน้อง นี่เป็นไง
อิหยัง
มีเจ้ากับแม่
เออ
ไปขุดปูได้ของไอ้หมู่เพิ่นได้อันออกข้าวนั่นจะเสียงเลย
ฮะ
เดินหมู่เพิ่นเดินหน้าน่ะน่ะ
ออกจากไหนเขาเป็นนักข่าวเขาเป็นผู้ออกเอง
ก็นั่นล่ะได้ได้ ข้าวออกตัว เออ คนละคนมีปูเขามีขุนหน้า ตัวใช่ก็ว่าไปสุดตัว ข้าวปูหลายหลายปลากระไหลยังกันว่าไปตัวเนาะ
หน้าขวางเอาบ่หอยเพิ่นไปไข่เพิ่นอีก ยังเสีย